สวัสดีครับ สวัสดีครูทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่แนะนำถ้าถ้าคุณครูยังทำคลิปในการสอนออนไลน์อยู่นะครับ เป็นคลิปดีๆเป็นทิปดีสำหรับการใช้แอปพลิเคชัน KineMaster นะครับนะครับ ลองดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ถ้าเราจะให้รูปนะครับขยับผ่านหน้าจอไปทางซ้ายหรือไปทางขวาตามรูปเลยครับ เรามีวิธีการทำอย่างไร โอเค ง่ายๆครับ เพียง สองสาม คลิกเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองไปทำกันเลยครับ โอเคนะครับ เริ่มต้นมาเข้ามาเลยเข้ามาที่ KineMaster เลยนะครับ ผมจะใช้ สิบหกต่อเก้า นะครับ ลองดูนะครับ เข้า สิบหกต่อเก้า นะ เข้ามาแล้วนะครับ ลองหาพื้นหลังมาใส่ก่อนนะครับ เอาพื้นหลังมาใส่ ผมใช้สีดำนะครับ เสร็จแล้วเลือกรูปมาหนึ่งรูปนะครับ ยกตัวอย่างให้เฉยนะครับ เลือกรูปมาหนึ่งรูป อ่าคุณครูจะใช้รูปที่เป็น พี เอ็น จี แล้วกันนะครับ ที่ตัดพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกมาหนึ่งรูปนะครับ คราวนี้เราจะต้องการให้รูปนั้นขยับไปทางขวาอย่างนี้นะครับ ทำอย่างไรนะครับ ขยับมาทางนี้นะครับ วิธีการทำครับไม่ยากครับ กดไปที่ซ้ายมือครับแตะไปที่ layer ก่อนนะครับ แล้วกดตรงลูกกุญแจทางซ้ายมือครับ กดลงไป เสร็จแล้วเอามือไปขยับนะครับ ตรงสีแดงๆเลื่อน เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วของเราไปแตะนะครับ ไปแตะให้รูปของเราเลื่อนไปทางขวา แล้วก็กดถูกครับ อ่ะ คราวนี้มาลองดูกดกด play ดูครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ง่ายไหมครับ ลองไปทำตามนะครับ เพื่อให้งานของเรานะครับ ดูน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ง่ายๆครับกับ KineMaster ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย